เวลา 16:38 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมทีปังกรรัศมีโชติ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ประจำปีการศึกษา 2559 ถึง 2560ทั้งนี้สภามหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์มีมติเป็นเอกฉันท์ขอพระราชทานทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาพัฒนาสังคมแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีโดยทรงมีพระปรีชาสามารถในด้านการทหารการบินและทรงให้ความสนพระราชฤทัยในการช่วยเหลือประชาชนทรงใช้พระปรีชาญาณในการยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนชุมชนและท้องถิ่นโอกาสนี้พระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิ3คน พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกโทและตรีรวม 1,245 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์เป็นมหาวิทยาลัยที่มุ่งพัฒนาชุมชนท้องถิ่นให้เกิดความเข้มแข็งมั่นคงมีเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพของนักศึกษาให้เป็นพลเมืองที่มีทัศนคติที่ดีและถูกต้องมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็งมีอาชีพมีงานทำและเป็นพลเมืองที่ดีมีระเบียบวินัยทั้งยังเน้นการบริหารจัดการร่วมมือกับภาครัฐและเอกชนในพื้นที่ก่อให้เกิดโครงการต่างๆมากมายอาทิโครงการยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชนโครงการศูนย์วิจัยและแปรรูปสมุนไพรเพื่อเสริมสร้างเศรษฐกิจฐานรากตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตและยกระดับรายได้ของคนในชุมชนฐานราก เวลา 19:25 น.พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางประจำปีการศึกษา 2559 ถึง 2560 ในการนี้พระราชทานปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์แก่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีซึ่งสภามหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายจากนั้นผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์3คนรวมทั้งดุษฎีบัณฑิตมหาบัณฑิตและบัณฑิตเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม567คน มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางได้ดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นโดยทำหน้าที่ส่งเสริมให้มีพื้นที่ปฏิบัติการชุมชนหรือโซเชียลแลบเพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ทั้งของคณาจารย์บุคลากรนักศึกษาและชุมชนมุ่งผลิตบัณฑิตให้มีคุณภาพและเป็นวิศวกรสังคมโดยน้อมนำแนวพระราชดำริสู่การปฏิบัติเพื่อให้เกิดการพัฒนาท้องถิ่นอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนพร้อมกันนี้ได้ดำเนินโครงการความร่วมมือกับสถาบันการศึกษาต่างประเทศอย่างต่อเนื่องอาทิมหาวิทยาลัยชนชาติยูนนานสาธารณรัฐประชาชนจีน
นางสาวทิติภาเสาแดง นายนพรัตน์ศิริรัตน์